สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเราในอดีตนั้นน่ะได้มีการติดต่อกับต่างประเทศในด้านต่างๆ เช่น การค้า การทูต ธุรกิจ ศาสนา วิทยาศาสตร์ และยังมีด้านอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะคะ จึงทำให้ภาษาไทยของเราได้รับอิทธิพลมาจากภาษาต่างประเทศด้วยค่ะ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากล เราจึงควรฝึกอ่านฝึกเขียนคำเหล่านี้ให้ถูกต้องกันนะคะ คำภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทย เรานี่เราจะใช้ทั้งคำที่เป็นคำทับศัพท์ และคำศัพท์บัญญัติด้วยค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษกัน คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นคำที่ถ่ายเสียงมาจากรูปคำในภาษาอังกฤษ และนำมาเขียนในรูปแบบของภาษาไทย โดยใช้ตัวอักษรไทยนั่นเองค่ะ เพื่อให้ผู้ใช้ภาษาออกเสียงได้อย่างถูกต้อง หรือออกเสียงได้ใกล้เคียงกับภาษาเดิม บางคำก็แทบจะกลมกลืนไปกับภาษาไทยเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำที่นิยมใช้เป็นคำทับศัพท์กันค่ะ เรามาเริ่มที่หมวดแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือหมวดอาชีพค่ะ อย่างเช่น แอร์โฮสเตส สจ๊วต บาริสต้า แอร์โฮสเตสกับสจ๊วตนะคะ ก็จะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ แอร์โฮสเตสจะเป็นผู้หญิง ส่วนสจ๊วตจะเป็นผู้ชายนะคะ บาริสต้าเป็นนักชงกาแฟนะคะ ซึ่งเขาจะมีความรู้มีในเรื่องของกาแฟเป็นอย่างดีเลยค่ะ หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เด็กๆอาจจะลองสำรวจที่บ้านของเด็กๆนะคะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างที่เป็นคำทับศัพท์นะคะ อย่างเช่น ปลั๊ก สวิตช์ ลิฟต์ ไมโครโฟน ไมโครเวฟ แบตเตอรี่ค่ะ หมวดของกีฬานะคะ อย่างเช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล เทนนิส วอลเลย์บอล กอล์ฟ สนุกเกอร์ค่ะ ในหมวดของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เราจะพบว่าในหมวดนี้เนี่ยมีคำทับศัพท์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ อย่างเช่น แพนเค้ก เบคอน ไอศกรีม ฮอทดอก ช็อกโกแลต เยลลี่ เบียร์ ไวน์ หรืออาจจะมีคำอื่นนะคะที่เราคุ้นเคย อย่างเช่น พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายค่ะ ในหมวดของเครื่องแต่งกายและของใช้นะคะ อย่างเช่น เชิ้ต สูท ซิป เนคไท แจ็คเก็ต ลิปสติก หมวกแก๊ปค่ะ ในหมวดของยานพาหนะนะคะ เราก็จะมีคำทับศัพท์อย่างเช่น แท็กซี่ รถแทรกเตอร์ รถแบ็คโฮ รถมอเตอร์ไซค์ หรืออาจจะเป็นยานพาหนะทางอากาศอย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ในหมวดของดนตรีนะคะ เรามาดูว่ามีคำทับศัพท์อะไรบ้าง อย่างเช่น เปียโน กีตาร์ ไวโอลิน แซกโซโฟน คอนเสิร์ต ในด้านของธุรกิจนะคะ ก็จะมีคำทับศัพท์ที่นำมาใช้นะคะ อย่างเช่น เช็ค การ์ด แคชเชียร์ ดอลลาร์ เครดิต คูปอง เปอร์เซ็นต์ค่ะ ในหมวดของสัตว์นะคะ ก็จะมีคำทับศัพท์นะคะ เรียกเป็นชื่อสัตว์เลยค่ะ อย่างเช่น กอริลลา ฮิปโปโปเตมัส ยีราฟ เพนกวิน ไดโนเสาร์ค่ะ หมวดของพืชนะคะ เราก็มีคำทับศัพท์นะคะที่ใช้เรียกเป็นชื่อพืชอย่างเช่น สตรอเบอรี่ ปาล์ม ยูคาลิปตัส ต้นโอ๊กค่ะ อะไหล่ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะคะ ที่เราเอาไว้ใช้เปลี่ยนเวลาที่มีบางชิ้นส่วนเสียหายนะคะ อย่างเช่นเกียร์ เบรก น็อต สกรู มอเตอร์ค่ะ ยังมีคำทับศัพท์ที่เรานำมาใช้ในมาตราวัด อย่างเช่น เซนติเมตร เมตร กิโลเมตร กิโลกรัม ซึ่งคำทับศัพท์เหล่านี้เนี่ยเราจะพบได้ในวิชาคณิตศาสตร์ และในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคำทับศัพท์อื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น เต็นท์ เซ็นชื่อ การ์ตูน ก๊อป คลินิก โบนัส ฟิล์ม ฟาร์ม เอ็กซเรย์ ตู้เซฟ โปรแกรม คอนกรีต แชมป์ กัปตันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้คำทับศัพท์กันไปแล้วนะคะ เราก็มารู้จักกับศัพท์บัญญัติกันบ้างค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าศัพท์บัญญัติมีลักษณะเป็นอย่างไร ศัพท์บัญญัติก็คือคำที่บัญญัติขึ้นใหม่ในภาษาไทย โดยราชบัณฑิตยสถานเป็นผู้รับรองเพื่อรองรับศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นตามเทคโนโลยีและความก้าวหน้าด้านต่างๆของโลก มักจะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เรามาดูตัวอย่างคำภาษาอังกฤษที่มีศัพท์บัญญัติที่มีคำบัญญัติเป็นภาษาไทยกันนะคะ มาดูที่คำแรกกันเลยนะคะ ทีวี เราใช้ศัพท์บัญญัติว่า โทรทัศน์ค่ะ คำต่อไปนะคะ ปาร์ตี้ เราใช้ว่า งานเลี้ยง โปสเตอร์ เราใช้ศัพท์บัญญัติว่า แผ่นป้ายประกาศค่ะ แอร์ เราใช้ศัพท์บัญญัติว่า เครื่องปรับอากาศค่ะ รถเมล์ เราใช้ศัพท์บัญญัติว่า รถโดยสารประจำทาง ลอตเตอรี่ สลากกินแบ่ง ฟุตบาท บาทวิถีหรือทางเท้า คอมพิวเตอร์ค่ะ เราจะใช้ศัพท์บัญญัติว่า คณิตกร เด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำว่าคณิตกรนะคะ ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้คำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ในการพูดและสื่อสาร จนกลายเป็นว่าคำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นคำทับศัพท์ไปเลยค่ะ แบงก์ เราใช้ศัพท์บัญญัติว่า ธนาคารหรือธนบัตร ออฟฟิศ เราใช้ว่าสำนักงานค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้รู้จักคำภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทย ทั้งที่เป็นคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติ เด็กๆก็ลองกลับไปฝึกใช้คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติกันให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้เด็กๆได้ลองไปฝึกทำกันนะคะ ในหน้า หกสิบสอง หกสิบสาม และ หกสิบสี่ ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปลงใน Google Classroom มาด้วยนะคะ เพื่อที่ครูจะได้เช็คการส่งงานของเด็กๆค่ะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ